สวัสดีค่ะโควิดคิทเช่นวันนี้นะคะ น้องเอ็มอยากจะกิน noodle เป็นอันดับ and เกี๊ยว and แบบโรดเวอร์มาก เดี๋ยวไปดูว่าทำง่ายทำยาก ซื้อกิน 40 บาท เช่นเคย ซื้อทำน่าจะเป็นพันไปดูจ้ะ นี่จ้า อันนี้คือเขาเรียกว่าวัตถุดิบนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเกี๊ยวนะคะ ที่เราไม่ซื้อเราจะห่อ แล้วก็เป็นหมูเด้งหมูสับ and ตับ อันนี้ไม่ใช่ตับธรรมดาเป็นตับขยกนะคะ แล้วก็เป็นไก่เอามาทำอะไรเอื้อ
น้ำซุป
ไก่เอามาทำน้ำซุปนะจ๊ะ แล้วก็นี้หัวไชตีนนะคะ หรือว่าหัวไชเท้า แล้วก็ถั่วงอกนะคะ กินไม่กินเอามาก่อนนะคะ ลูกชิ้น กุ้งแห้ง เส้น ถั่วในถุงนี้คือ
หมูสับ
หมูสับอ่ะขวดนี้ทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว ไม่ใช่ อุ้ยเอ็มไม่ชอบอันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
สโปหั่น
ไทโป๊หั่นแล้วก็ผักนะคะ กวางตงกวางตุ๊ดผักชี แล้วก็น้ำซุปแล้วก็อุปกรณ์นะคะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะ
เครื่องปรุง
นี่ก็คืออุปกรณ์กูลหรือว่าวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปลองดูว่าเราจะเริ่มทำจากอะไรก่อน ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องต้มน้ำซุปก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบทำไมใช่ป่ะทำไม
อ่ะ มันจะได้ต้มซุปไว้ก่อนไงกับน้ำไก่อะไรเงี้ย
ต้มซุป เปิดแก๊สก่อนไม่ต้องแรงมาก
เออต้องเล่นมาก
เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย
รอให้น้ำเดือดก่อนเออ
ระหว่างนั้นเราก็มาห่อเจียวจุ้ง
ห่อ เกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมูวิธีการห่อเกี๊ยวนะคะอุ้ยไม่ได้นั่งพื้นแบบที่ชมอ่ะ
ก็ไปนั่งสิเอาลงมา
จมพูดนะ
เอออ่ะ
วิธีการห่อเกี๊ยวนะคะ ทำไม
อ่ะเอาออกมาก่อนโอ้โหเอาออกมาอาแบออกมาแล้ว
ต้องเอาแป้งออกไหม
ไม่ต้องแล้วเอ็มก็เอาตักอันนั้นออกมาเลย
หมู
เออเอานิ้วจิ้มน้ำก่อนเดี๋ยวมันติดเออแล้วก็เอาจับหมูนิดนึงเอาเราตามชอบเลยจะเอาเยอะเอาน้อยแล้วก็เอาน้ำอ่ะลูบฝั่งที่จะเอาติดเออทำไป
ฟังไหน
ฝั่งไหนละเอาแล้วแต่เลยทำเป็นรูปอะไรอ่ะ
อยากทำเป็นรูปงูอ่ะ
โอ้โหเอออย่าแน่นมากนั้นไส้ข้างในอ่ะ อะไรของมึงเนี่ย
มันอย่างนี้ลูกค้าจะได้แบบว่าเยอะจัง
เอ็มเกี๊ยวแบบในต้มยำมันไม่ต้องขนาดนี้มันปิดให้มัน
อย่ารู้ดีค่ะ
เอออะทำไปกูไม่สอนแล้วนะมึงปรุงเองมึงทำเองทุกอย่างเลยนะเอออะ
ก็กินไปเรื่อยๆเห็นไหมจบ
เอาจังเลยแหละลิลลี่อะ
อันนี้นะคะมีแบบว่าโอ้เอ็มเดี๋ยวนี้มึงจะจริตแบบทำไมซื้อกินง่ายกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะใช่
แล้วถูกกว่าด้วย
อันนี้นะคะถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะเป็นเกี๊ยวธรรมดาแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มีศิลปะจะมองเป็นวัดวาอาราม
โอ้โหวัดว่าอาราม
ใช่ อันนี้เป็นส่วนของหลังคาโบสถ์เห็นข้างในไหมเห็นข้างในที่ปูดๆมาเนี่ย
โอ้โห
พระค่ะ
โอ้โหโอ้โห ไม่ได้แดกหรอกวันเนี้ยชอบว่ะร้านนี้คือไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเกี๊ยวอะไรก็ไม่รู้
อ้าวความคิดเป็นของตัวเองแต่หมูร้านนี้เยอะนะคะบอกก่อน
อ่า
ใช่ไหมมันอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยเออ ได้เออสวยดีมากเก่งมากครับจริงๆแล้วเราสามารถปรุงไปในนี้ได้ด้วยนะหมูอะแต่ในนี้ก็โอเคแล้วแหละเพราะเนี่ยมันมีน้ำซุปอีก
อย่าสอน
โอเคโอเคอ่ะมาดามเก่งเลยนี่
เก่ง
เลิศไหม
เลิศมาก นี่จ้าเอ็มห่อเสร็จแล้วจ้าสวยมาก
อันนี้เอื้อจ้ะอันนี้เอ็มจ้ะนี่จ้ะถ้าดูด้วย
ถุงท้องเราก็ได้เกี๊ยวตามต้องการแล้วนะคะแล้วเราก็รอน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะให้มันเป็นความหวานและที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีอ๋อไม่พูดว่ารสดีเราจะพูดว่าผงปรุงรสนะคะนี่ลูกค้ามารอแล้วนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะวันนี้วันเกิดด้วยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่
ค่อยๆนะเดี๋ยวน้ำปุ้มนะ ใส่ลงไป
นี่นะ
ก็ปล่อยไว้รอให้ไก่สุก
ใช่ค่ะเราก็รอทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเดือดแล้วเราก็มาลวกเส้นแค่นั้นเอง
ไม่น้ำไม่ใช่น้ำเดือดทำอะไรต่อไม่สอนนะ
โอ๊ยแต่มันรู้
อ่ะทำอะไร
น้ำเดือดแล้วก็ลวกเส้นไง
ไม่ใช่อันนี้เอาไว้ทำน้ำซุปเพื่อปรุงรสแล้วพอเสร็จปุ๊บพอทำไก่สุกก็ใส่หัวไชเท้าลงไป
รู้ค่ะนี่เป็นคนไม่กินหัวไชเท้าก็เลยไม่ใส่จ้า
แล้ว แล้วเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ก็เอาขึ้น
เอาขึ้นแล้วทำไง
ยำหัวไชเท้า
<laughs> ไม่พอเสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือเป็นน้ำซุปอีกทีนึงเราก็ต้องตั้งน้ำเพื่อจะไปลวกเส้นอย่างเดียวแยกกัน
อ๋อนี่คือน้ำซุป
เอ อ
เออใช่ลืมบอกมันข้ามขั้นตอนนี้ได้ไงวะ
เออ โอ้โหอ่ะรอ
อ่ะเดี๋ยวรอน้ำนี่นะคะไก่ก็สุกแล้วนะคะแล้วก็เอาไก่ออก ร้อนเนาะ
อ่า ได้น้ำซุปแล้ว
ซื้อกินขี่มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวได้น้ำอันนี้แล้ว
น้ำซุป
แล้วก็ปรุงอันดับแรกนะคะกลัวลืมแล้วใส่นี่ก่อนเลย เนื้อตาล
น้ำตาลนิดเดียวใส่เพื่อความหวานนิดนิด
อันนี้รสดีรสดีไม่เข้าหรอกตอนนี้ถามจริงๆขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> โอ้โห
เกลือกรุบ
เกลือกรุบ
ซีอิ๊วดำใส่ปะ
ซีอิ๊วดำใส่
นี่
นิดเดียวใส่เพื่อความให้มีรสชาตินิดเดียวเกินใส่ลงไปอีก ไปอีก พอต่อไปเป็นน้ำกระเทียมดองนิดเดียว
พอยัง
พอ
แล้วก็คน
เสร็จปุ๊บก็ใส่อันนั้นด้วยนะหัวไชเท้านะ
เธอทำอะไรเปล่าเปล่าค่ะเชฟเปล่าค่ะ
โอ้ โห
อุ้ย
อะไร
อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหมต่อไปเพิ่มความหวานอีกนิดนึงใส่หัวไชเท้าลงไป เบาเบาเบาโอ้ยทีนี้ก็ต้มไว้
ว่า รอจนกว่าหัวไชเท้าจะนิ่มแต่เอาไปใส่ในได้หน่อยนึง
หัวไชเท้าสุก โอ้ ใส่ไปแล้วสี่ อย่าลืมนะว่าเราปรุงรสด้วยนะ
ประมาณ 5น้ำซุปมันต้องเค็มไว้ก่อนเพราะเผื่อลูกค้าบางคนกินกับข้าว
เออ
เหลือเวลาอีก
เร่งเกินเร่งเกิน โอ้โห
ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลวกนะคะลูกชิ้นผักเกี๊ยวนะคะเอาลงไป มันยังไม่น่ากินหรอกเพราะว่ามันอันนี้อยู่มาแค่ลวก
เอา แค่ลวก ต่อไปก็เอาเส้นมาลวกก่อนไหมล่ะหรือมันจะอืด
อันนี้เส้นเป็นของตาพระอาทิตย์
เอาตามที่เอ็มจะกินพอไม่ต้องเยอะ
ไม่จะบอกว่าช่วงโควิดนี้อะไรอย่างเงี้ยใครมีพวกเอาอาหารส่งมาให้เรารีวิวได้นะคิดเงิน
เออ เออเท่าไหร่
ก็ลดราคาละกัน
เออไปจริงๆอ่ะทำก๋วยเตี๋ยวมันสนุกแค่ตรงนี้แหละเนาะแต่เราไม่มีกระบวยที่แบบ
มึงถ้าบ้านกูมีกระบวยมันก็เก่งไปกูว่า
ยังไม่สุกทิ้งไว้ก่อนเอ้า
เอาเหรอ
เอาไว้นั่นแหละค้างไว้เออ
เอาเกลียวขึ้นเลยปะ
ยังไม่เกียวไม่ต้องต้มไว้ก่อนตอนนี้เส้นไม่เหลือแล้ว อ่า วะเออรอไว้ก่อน
อันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าเราเก่งมากนะแต่ว่าเรามาหัดทำไปด้วยกันนะ
เราทำสนุก
มึงกูยังทำได้หรือใครก็ทำได้กูว่าต่อไป
ไม่ใช่เอาอะไรอันนั้นคนก่อนไม่ใช่ครับน้ำมันกระเทียมครับคนก่อนปึ๊บแล้วคนแบบที่ร้านเขาทำกันกึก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 ให้เส้นไม่ติดกัน
หมูค่ะ
เอ้ แค่นี้ก็น่ากินแล้ว
นะคะอย่างนี้แล้วก็ใส่หมู
เออทำหมูทำหมู แน่
แต่ทำกินเองมันก็ได้ความสนุกแต่มันก็จะได้ความแบบวุ่นวายการที่กูทำโควิดคิทเช่นอะกูไม่ต้องการให้แบบว่าพวกไม่ได้อยากให้ของกินเข้านะอยากให้อะไรเข้าหรือเปล่าอะไร
เออ <laughs> อ่า
ต่อไปตับค่ะ
อันนี้เอาพิเศษนะครับ
ตับอะไม่ต้องแข็งมากนะมันจะได้ดูเป็นตับขยะเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาลวกไว้แล้วเข้าใจป่ะ
อ่า
ต่อไปเกี๊ยวนะคะโอ้โหเกี๊ยวดึงด่างมาก
โอ้ โห
โอ้ ต่อไปเป็นการทำน้ำปรุงนี่นะคะเราก็ใส่ถั่ว2 ช้อนก็ชอบมากนะคะต่อไปพริกต้มยำมากินให้ถึงเครื่องนึกออกปะอันนี้คือเป็นพริกที่เราคั่วนะคะพริกคั่วมันจะมีความเผ็ด
อืม
แซ่บๆต่อไปเป็น น้ำตาลเราก็ต้องใส่นะคะต่อไปคือน้ำตาล
เป็น
นี่เราก็ใส่พริกเผา
อ่า
นะคะสักนิดหนึ่งให้มันแบบครบเครื่องหน่อยนะคะ
ใส่มะนาว
แล้วก็
น้ำซุปใส่ลงไปเลยครับ
น้ำซุปเมื่อกี้เราอุ่นแล้วนะคะ
อืม คลุกคลิกหรือแบบน้ำเยอะก็แล้วแต่เลยนะครับ ว้าว
ว้าวเป็นยังไงคะอันนี้ก็คือเส้นเล็กต้มยำนะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็อันนี้จะเป็นแบบโบราณนะคะเราก็โรยกุ้งแห้งลงไปนิดนึงแล้วแต่คนชอบแล้วก็ใส่ผักโรยนะคะ
โอ้โหโอ้โห
นี่ เวอร์มากนะคะดูนะคะ
นี่ดูดิดูดิ
นี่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  อันนี้เราก็คลุกนะจ๊ะ แซ่บมาก
โอ้โห
อืม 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 อืมดูนะ อืม แซ่บเลยมึงทำกินเองคือแบบเวอร์เลยโควิดคิทเช่นนะคะ EP นี้นะคะเราก็ทำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะที่เราอยากจะกินเองเพราะว่าถ้าทำกินเองมันจะรู้ใช่ไหมว่าเราอยากใส่นู่นเยอะใส่นี่น้อยอะไรอย่างเงี้ยใครอยากจะทำกินก็ลองนะคะโควิดคิทเช่นครั้งต่อไปจะเป็นอะไรจะพยายามคุมงบแล้วก็ให้มันง่ายมากๆอันนี้ซื้อกินถามว่าเอ้ยทำกินทำไมวุ่นวายเปล่าวุ่นวายซื้อกินง่ายกว่าไหมง่ายกว่าเจอกันใหม่ EP นะเป็นอะไรไปรอดูจ้ะโควิดคิทเช่น